สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแยกส่วนประกอบและย่อยปัญหานะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการแยกส่วนประกอบและย่อยปัญหาขอทบทวนแนวคิดเชิงคำนวณสี่หัวใจหลักก่อนนะครับ หัวใจหลักที่หนึ่งนะครับก็คือการแยกส่วนประกอบและย่อยปัญหาก็คือการแยกส่วนประกอบของปัญหาออกเป็นส่วนเล็กๆแล้วเราก็แก้ไปทีละปัญหานะครับเพื่อให้ปัญหาใหญ่สามารถแก้ไขได้ ส่วนที่สองก็คือการหารูปแบบนะครับก็คือเราก็มองปัญหาย่อยว่ามีลักษณะเหมือนกับปัญหาอื่นๆอย่างไรบ้างเพื่อนำไปสู่วิธีการแก้ปัญหานะครับส่วนที่สามก็คือแนวคิดเชิงนามธรรมตัวนี้ก็คือการตัดรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่สำคัญออกไปนะครับให้คงเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นปัจจัยสำคัญจริงๆนะครับหัวใจที่สี่นะครับก็คือการออกแบบขั้นตอนวิธี กระบวนการนี้ก็คือขั้นตอนของการที่เราจะเรียงลำดับการแก้ปัญหานะครับเพื่อให้ปัญหาของเราถูกแก้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการแยกส่วนประกอบและย่อยปัญหาเพื่อให้พวกเรานะครับสามารถแยกปัญหาออกมาเป็นส่วนย่อยๆนำไปสู่กระบวนการในการแก้ปัญหาต่อไปได้นะครับ วันนี้ขอขึ้นด้วยประโยคนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถจะแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งได้ ให้คุณลองมองหาปัญหาที่มันง่ายๆนะครับที่มีอยู่ในปัญหาใหญ่นั้นแล้วลองแก้มันนะครับแล้วจะทำให้เราแก้ปัญหาที่ใหญ่ชิ้นนั้นได้โดยง่ายดายนะครับ เรามาดูความหมายนะครับ การแยกส่วนประกอบและย่อยปัญหานะครับเป็นวิธีคิดรูปแบบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณ เป็นการพิจารณานะครับเพื่อแบ่ง ปัญหาหรืองานออกเป็นส่วนย่อยๆทำให้สามารถจัดการกับปัญหาได้ง่ายๆนะครับก็คือเราอย่าเพิ่งไปทำปัญหาใหญ่ทั้งหมดนะเราแก้ทีละส่วนไปเรื่อยๆนะครับพอเราแก้แล้วเราเอาผลลัพธ์ที่ได้มารวมกันจะทำให้ปัญหาใหญ่นั้นสามารถถูกแก้ไขได้นะครับ จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งนะครับที่ มันใหญ่มากนะครับเต็มจอเลยนะครับ วิธีเราจะแก้ปัญหาทำไงครับเราก็แบ่งปัญหาใหญ่ออกมาครับอันนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนใช่ไหมครับ แบ่งปัญหาใหญ่ออกมาเลยนะครับ ไอ้ปัญหาใหญ่ตัวนี้เมื่อถูกแบ่งออกมาแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาย่อยครับ อาจจะถูกแบ่งย่อยเป็นปัญหาย่อยๆอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาย่อยทีละตัวทีละตัวนะครับจะทำให้ปัญหาใหญ่มันถูกคลี่คลายไปได้ ในการแบ่งปัญหาย่อยๆนะครับเรามีคำศัพท์สวยๆหรูๆไว้เรียกนะครับเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ปัญหาหรือ analysis นะครับพิจารณาแยกแยะสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเป็นส่วนๆเพื่อทำความเข้าใจในแต่ละส่วนให้แจ่มแจ้งอันนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์หรือ analysis นะครับปัญหาใหญ่นะครับก็จะถูกวิเคราะห์แบ่งย่อยเป็นส่วนเล็กๆที่มีความสัมพันธ์กัน เมื่อเราย่อยปัญหาได้แล้ว ก็จะแนะนำศัพท์อีกคำหนึ่งครับก็คือ การสังเคราะห์ปัญหา การสังเคราะห์ปัญหาหรือ synthesis นะครับ การสังเคราะห์ปัญหาจะเป็นความหมายในทิศทางตรงข้ามกับการวิเคราะห์ปัญหานะ การสังเคราะห์ปัญหาก็คือการที่เรารวมเอาปัญหาย่อยๆที่เราแก้ไขแล้วนะ เอามารวมให้กลายเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ เขาเรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ขึ้น หรือเป็นสิ่งที่มีผลกระทบกับบุคคลที่มากขึ้น นำปัญหาเล็กๆไปใช้แก้ปัญหาที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสังเคราะห์ ทีนี้ในการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาก็จะมีวิธีการอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือปัญหาที่เราแยกออกมาเป็นปัญหาย่อยๆนั้น สามารถทำพร้อมๆกันไปได้ เขาเรียกว่าเป็นการทำงานแบบขนานนะครับ อันนี้อย่างเช่นตัวอย่างที่ชอบยกมาก็คือเรื่องของการประกอบอาหาร ในการประกอบอาหารนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำทีละขั้นตอนนะครับ บางครั้งเราทำขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว เราสามารถทำขั้นตอนที่สองไปพร้อมๆกันได้ ในขณะที่รอขั้นตอนที่หนึ่งทำงานเสร็จนะครับ อีกแบบหนึ่งคือการทำงานแบบลำดับนะครับ การทำงานแบบลำดับก็คือการทำงานที่เราไม่สามารถจะข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนะครับ เราต้องทำตามลำดับ เช่นนะครับ การร้อยลูกปัด เราต้องร้อยลูกปัดเม็ดใหญ่สีม่วงก่อน แล้วก็ตามด้วยเม็ดเล็กสีเงิน แล้วก็ตามด้วยเม็ดเล็กสีม่วงสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยอ่าร้อยด้วยลูกปัดลูกใหญ่สีม่วงอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ทำตามลำดับแบบนี้ ลักษณะของลูกปัดที่เราร้อยขึ้นมาได้ ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่เราต้องการ ตัวอย่างในการแยกส่วนประกอบนะครับ อันนี้ใกล้ตัวเรามาหน่อยนะครับ เด็กๆนักเรียนคงจะมีจักรยานที่บ้านเนาะ เราก็ลองมาแยกส่วนประกอบของจักรยานดูนะครับ ว่าจักรยานมีอะไรบ้างนะเพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เราจะแก้ปัญหาของจักรยานเมื่อมันเกิดความเสียหายหรือเกิดการชำรุดได้นะครับ เราสามารถแยกส่วนประกอบออกมาได้นะครับ เช่นมีอะไรครับ มีแฮนด์ มีเบรก มีอานนะมีล้อนะมียาง มีโซ่นะมีบันได เราสามารถแยกออกมาได้เห็นไหมครับ พอเกิดปัญหาสมมติเราบอกว่า เฮ้ย รถเราทำไมปั่นแล้วได้ช้า ขี่ไปได้ช้ามากเลย เราอาจจะมาดูลมนะฮะ ลมยางของจักรยานใช่ไหมครับ อ่า ปัญหาคือยาง ลมยางไม่มีนะ แล้วก็ไปสูบได้ใช่ไหมครับ สูบลมเข้าไป หรือว่าปั่นแล้วมันไม่เร็วพอ เราก็มาดูที่ชุด อ่า โซ่ใช่ไหม โซ่ของเรา เอ๊ะ มันอาจจะมีปัญหานะครับ เราอาจจะสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ หรือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแยกส่วนประกอบของโทรศัพท์มือถือ เห็นไหมครับนี่โทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งนะครับเมื่อแยกออกมาแล้วข้างในอาจจะมีทั้ง แผงวงจรมีแบตเตอรี่มีกล้องเห็นไหมครับตัวจับความเคลื่อนไหวนะมี ตัวจับทิศทางนะครับ มีเสาสัญญาณรับคลื่น Wi-Fi ใช่ไหมครับเราสามารถจะเอาพวกนี้นะครับไปประยุกต์สังเคราะห์ขึ้นเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมาก็ได้ถ้าเราเข้าใจในส่วนประกอบของสิ่งของที่เรามีอยู่นะครับ ยกตัวอย่างของการสังเคราะห์นะครับเมื่อเราแยกสิ่งของออกมาแล้วเราสามารถเอาไปสังเคราะห์เป็นส่วนประกอบหรือนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาได้นะครับ อย่างภาพที่ให้ชมนะตัวนี้เปลี่ยนนะครับชุดปั่นของจักรยานนะครับเอามาปั่นไฟครับเพื่อใช้ในการปั๊มน้ำนะเป็นรถสวนผักอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการที่เราแยกปัญหาแล้วเราเข้าใจปัญหานั้นแล้วเอาปัญหาไปสังเคราะห์ให้เกิดสิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีก็เรียกมีผลกระทบที่มากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ขึ้นมา นอกจากการแยกสิ่งของแล้วเรายังสามารถแยกกิจวัตรประจำวันของเราได้อีกนะครับกิจวัตรประจำวันอย่างแรกคือการแปรงฟัน ใช่ไหมครับตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยนะครับแค่แปรงฟันเฉยๆเนี่ยมันก็เป็นการแยกปัญหาแล้วนะครับ แยกอะไรบ้างครับ เราต้องพิจารณาตั้งแต่หนึ่ง แปรงสีฟันที่เราใช้นะครับเป็นแบบไหนแบบมีขนแบบอ่อนนุ่ม การบีบยาสีฟันเราจะบีบเยอะบีบน้อยขนาดไหนนี่ก็เป็นปัญหานะครับเราแยกเป็นขั้นเป็นตอนการแปรงเราจะแปรงด้วยแรงขนาดไหนนะแปรงด้านหน้าฟันกรามฟันด้านในนี่ก็เป็นลักษณะของปัญหาที่เกิดในชีวิตประจำวันเราแยกพิจารณาได้เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจากปัญหาใหญ่ๆของการแปรงฟันก็กลายเป็นปัญหาย่อยๆที่เราจะพิจารณา อีกอย่างหนึ่งนะครับนะใครที่ชอบฟังเพลงใช่ไหมครับดนตรีเพลงอะไรต่างๆก็เป็นปัญหาที่เราเจอในชีวิตประจำวัน เพลงเป็นไงครับมีท่อน intro มีท่อน ร้องมีท่อนโซโล่ นะมีท่อน hook นะครับ อีกปัญหาหนึ่งครับนะถ้าใครชอบดูการ์ตูนเรื่องโคนัน ไปที่ไหนเกิดคดีฆาตกรรมตลอดนะครับอันนี้คือการ แยกปัญหาโดยการวิเคราะห์สถานที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุมีอะไรบ้างอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดคดีฆาตกรรมคดีเพลิงไหม้ นะหรือว่าคดีอะไรต่างๆนะครับยิงกันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะไป ลงไปในสถานที่เกิดเหตุแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะออกมาว่าสิ่งของต่างๆที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้น มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกันก็จับหมวดหมู่เดียวกัน สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับว่าแนวคิดเชิงคำนวณไม่ใช่เพียงการคิดนะครับแต่ต้องการให้พัฒนาวิธีการที่จะทำอย่างมีประสิทธิภาพยังไงก็เป็นกำลังใจฝากกดติดตามช่องของคุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ